ก่อนที่คุณจะดูคลิปเนี้ย ผมก็ถามคุณก่อน คุณมาดูทำไม คุณจะมาหาเทคนิคของ Two Time อย่างนั้นหรือ Two Time มันไม่มี skill แต่ช่างมันเถอะเรื่องนั้น ผมจะมาพูดถึง Two Time ใน Forsaken กันนะคะ เรามาพูดถึง Two Time กันเลยดีกว่า Two Time จะมีราคาอยู่ที่ สี่ร้อย ความยากในการเล่นคือ หนึ่ง มีเลือดอยู่ที่ แปดสิบ หากเขาได้รับชีวิตที่ สอง จะมีเลือดอยู่ที่ สี่สิบ หากอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายโดยที่ไม่เสียชีวิตแรก จะทำให้ได้รับเลือดเพิ่ม สี่สิบ หน่วย ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ Stamina หนึ่งร้อย Stamina ลด สิบ หน่วยต่อวินาที และ Stamina เพิ่ม ยี่สิบ หน่วยต่อวินาที Two Time ไม่มี skill แต่จะมี passive อยู่หนึ่ง passive passive ที่ หนึ่ง Undying Devotion สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ หาก Two Time ตาย Two Time จะได้รับชีวิตที่ สอง แต่จะมีเลือดอยู่ที่ สี่สิบ และจะได้รับ speed ขั้น สอง เป็นเวลา หก วินาที และสถานะอ่อนแอระดับ ห้า เป็นเวลา สิบสอง วินาที เอฟเฟกต์สถานะทั้งหมดที่ติดอยู่ในตัวของ Two Time จะถูกลบออกทั้งหมด และจะฟื้นฟู stamina สี่สิบ หน่วย หาก Two Time เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย Two Time จะถูกบังคับให้มีชีวิตเดียว และ Two Time จะมีเลือดเพิ่มขึ้น สี่สิบ หน่วย เทคนิคและแนวทางในการเล่น แค่หลบ ใช่ แค่หลบ แค่หลบ คลิปนี้จะสั้นนิดหน่อย เพราะว่าทางเกมเนี่ย ได้บอกเอาไว้ว่า Two Time เนี่ยเป็นตัวละครที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ก็หาก Two Time เนี่ยถูก remodel เมื่อไหร่ผมจะทำการทำคลิปเกี่ยวกับ Two Time Rework ในทันที ก็คลิปนี้มีประมาณนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ